สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สี่ แห่งราชวงศ์จักรี ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่สำคัญยิ่งในการปรับปรุงประเทศสยาม ให้ทันสมัย และรอดพ้นจากภัยจักรวรรดินิยม ในยุคที่ชาติตะวันตกแผ่อิทธิพลอย่างมาก นี่คือประวัติโดยละเอียดของพระองค์ ข้อมูลพื้นฐาน พระนามเดิม เจ้าฟ้ามงกุฎสมมุติวงศ์ วันพระราชสมภพ สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด วันสวรรคต หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครองราชย์ สอง เมษายน พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ช่วงก่อนครองราชย์ทรงผนวช หลังจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง เสด็จสวรรคตในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่เจ้าฟ้ามงกุฎทรงผนวชอยู่ พระองค์ก็ทรงครองสมณเพศต่อมาเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี ในระหว่างทรงผนวช ทรงศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง และได้ก่อตั้งคณะธรรมยุติกนิกายขึ้น เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ทรงพระทัยและศึกษาภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และวิชาการตะวันตกจากมิชชันนารีชาวต่างชาติ เช่น แพทย์และนักสอนศาสนา ทำให้พระองค์ทรงมีความรู้กว้างขวางและทันสมัย การขึ้นครองราชย์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สาม เสด็จสวรรคตในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ้าฟ้ามงกุฎจึงลาผนวชและเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรรค์ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีฐานะเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่สองเพื่อช่วยบริหารราชการ พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการเมือง การรักษาเอกราช ทรงตระหนักถึงภัยของลัทธิจักรวรรดินิยม จึงทรงดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างชาญฉลาด ทรงยอมรับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อรักษาเอกราชของชาติ สนธิสัญญาเบลริง พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ทรงทำสนธิสัญญาการค้าและการทูตกับอังกฤษ ซึ่งส่งผลให้ไทยต้องปรับระบบการค้าและเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตให้คนอังกฤษ แต่ทำให้สยามรอดพ้นจากการถูกยึดครองในเวลานั้น และทรงทำสนธิสัญญาในลักษณะคล้ายกันกับชาติอื่นๆ เช่นฝรั่งเศสและอเมริกา
การทูตสมัยใหม่ ทรงริเริ่มส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศตะวันตก เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส ด้านการปฏิรูปประเทศและเศรษฐกิจ การเงินทรงจัดตั้งโรงกษาปณ์สิทธิการ ผลิตเงินเหรียญขึ้นใช้เป็นครั้งแรกแทนเงินพดด้วงและเบี้ยหอย โครงสร้างพื้นฐานทรงให้มีการสร้างถนนสายสำคัญในพระนคร เช่น ถนนเจริญกรุง ถนนสายแรกของไทย ถนนบำรุงเมือง และถนนเฟื่องนคร การทหาร ทรงจ้างนายทหารต่างชาติมาฝึกทหารแบบยุโรป การสื่อสาร ทรงให้มีการจัดตั้งกรมเรือกลไฟ เพื่อใช้ในการคมนาคมและป้องกันประเทศ ด้านสังคมและวัฒนธรรม การเลิกประเพณีโบราณ ทรงโปรดเกล้าให้ขุนนางสวมเสื้อเข้าเฝ้า เดิมเข้าเฝ้าแบบเปลือยท่อนบน และให้ราษฎรมีอิสระในการเดินทาง การศึกษา ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาสมัยใหม่ ทรงจ้างนางแอนนาเลียวโนเวนส์มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในพระราชสำนัก ภาษาต่างประเทศ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษ ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงประมุขของประเทศต่างๆ ธรรมเนียมในราชสำนัก ทรงริเริ่มให้มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไทยขึ้นเป็นครั้งแรก ด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านดาราศาสตร์และโหราศาสตร์อย่างยิ่งยวด ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำล่วงหน้าถึง สอง ปี ณ ตำบลว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ทำให้ทรงได้รับการยกย่องเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย การสวรรคต หลังจากเสด็จไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ว้ากอในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบแปด พระองค์ทรงประชวรด้วยไข้มาลาเรีย และเสด็จสวรรคตในเวลาต่อมา รัชกาลที่ สี่ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงริเริ่มการปรับปรุงประเทศในหลายด้านอย่างกว้างขวาง โดยใช้ภูมิปัญญาตะวันตกควบคู่กับภูมิปัญญาไทย ทำให้สยามสามารถเผชิญหน้าและรอดพ้นจากภัยคุกคามของจักรวรรดินิยมตะวันตกได้สำเร็จ
ด้านการศาสนาและการปฏิรูปธรรมเนียม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า และทรงต้องการฟื้นฟูให้พระธรรมวินัยบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น หนึ่ง ธรรมยุติกนิกาย ทรงก่อตั้ง ธรรมยุติกนิกาย ขึ้นในสมัยที่ยังทรงผนวด โดยเน้นการปฏิบัติที่เคร่งครัดตามพระวินัย มีระเบียบแบบแผนที่ถูกต้องตามพระไตรปิฎก เช่น การออกรับบิณฑบาต การครองจีวร ทรงกำหนดให้มีธรรมเนียมการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทุกเช้าเย็น ที่เรียกว่าทำวัดเช้า และทำวัดค่ำ ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติสืบมาจนถึงปัจจุบัน ทรงปฏิรูปการเทศน์ โดยทรงเริ่มการเทศนาด้วยพระโอษฐ์เอง โดยใช้ภาษาที่ง่ายต่อการเข้าใจ และชวนให้ผู้ฟังเกิดศรัทธา สอง การทำนุบำรุงและควบคุมพระสงฆ์ ทรงออกพระราชบัญญัติต่างๆ เพื่อควบคุมความประพฤติของพระสงฆ์ให้เป็นไปตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เช่น ห้ามพระสงฆ์ประพฤติอนาจาร ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการพนัน หรือบอกเลขให้ราษฎรไปแทงหวย ทรงสร้างและบูรณะพระอารามหลวงหลายแห่ง เช่น วัดมกุฏกษัตริยาราม และวัดราชประดิษฐ์ สถิตมหาสีมาราม ด้านการศึกษาและวิทยาการสมัยใหม่ ทรงเป็นผู้เปิดประตูการศึกษาสมัยใหม่ให้แก่ประเทศ เพื่อผลิตบุคลากรที่สามารถรับมือกับโลกตะวันตกได้ หนึ่ง การส่งเสริมการศึกษาแผนใหม่ ทรงส่งเสริมงานริเริ่มจัดการศึกษาสมัยใหม่ โดยคณะมิชชันนารีเป็นอย่างดี โดยเฉพาะการสอนภาษาอังกฤษ ซึ่งทรงเห็นว่าเป็นกุญแจสำคัญในการติดต่อกับต่างประเทศ ทรงให้พระราชโอรส พระราชธิดา และข้าราชการฝ่ายในได้เรียนภาษาอังกฤษ โดยทรงจ้างนางแอนนาเลียวโนเวนส์เข้ามารับราชการเป็นครูสอนภาษาในพระบรมมหาราชวัง ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์เข้าศึกษาภาษาอังกฤษกับหมอแคสเวล ซึ่งเป็นการเปิดกว้างด้านการศึกษาของคณะสงฆ์ สอง โรงพิมพ์และราชกิจจานุเบกษา โปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงอักษรพิมพการ หรือโรงพิมพ์หลวง ขึ้นในพระบรมมหาราชวัง ทรงริเริ่มให้มีการออกราชกิจจานุเบกษาเป็นครั้งแรก เพื่อใช้เป็นแหล่งประกาศกฎหมาย กฎ ระเบียบ และข่าวสารของทางราชการ เป็นการสร้างธรรมเนียมการบริหารราชการแผ่นดินที่ทันสมัย ด้านพระราชโอรส พระราชธิดา และการสืบราชสันตติวงศ์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวมทั้งสิ้น แปดสิบสอง พระองค์ โดยทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของพระราชโอรสธิดาชั้นเจ้าฟ้าเป็นพิเศษ เพื่อเตรียมการสำหรับอนาคตของชาติ หนึ่ง พระราชโอรสผู้สืบราชสมบัติ พระราชโอรสที่สำคัญที่สุดคือ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬากรณ์ ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ซึ่งทรงได้รับการศึกษาและฝึกหัดราชการอย่างเข้มงวดตามแบบแผนตะวันตก สอง พระราชธิดาผู้มีบทบาทสำคัญ พระราชธิดาหลายพระองค์มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะพระมเหสีในรัชกาลที่ ห้า และเป็นผู้ริเริ่มกิจการสาธารณะต่างๆ เช่น สมเด็จพระนางสุนันทากุมารีรัตน์ หรือพระนางเริ่มลม สมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี หรือพระพันวษาอายิกาเจ้า สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ หรือพระบรมราชินีพันปีหลวง สาม ราชสกุลที่สืบสายจากรัชกาลที่ สี่ พระราชโอรสและพระราชธิดาของพระองค์ เป็นต้นราชสกุล หรือสกุลยศต่างๆจำนวนมาก เช่น ราชสกุลกรีดากร คัคนาง สุขสวัสดิ์ วัฒนวงศ์เป็นต้น ซึ่งบุคคลในราชสกุลเหล่านี้ได้เข้ามารับราชการ และเป็นกำลังสำคัญในการปฏิรูปประเทศในรัชกาลต่อมา
ด้านการปกครอง กฎหมาย และสิทธิราษฎร รัชกาลที่ สี่ ทรงริเริ่มปรับปรุงกฎหมายและระเบียบการปกครอง ให้มีความเป็นธรรมและทันสมัยขึ้น โดยเฉพาะการให้สิทธิเสรีภาพแก่ราษฎร หนึ่ง การปฏิรูปกฎหมายและการศาล ยกเลิกการลงโทษที่ทารุณ ทรงยกเลิกการพิจารณาคดีแบบจารีตนครบาล ซึ่งเป็นวิธีการทรมาน หรือการพิสูจน์ความผิดที่ทารุณโหดร้าย เช่นการดำน้ำ การลุยไฟ เพื่อให้การพิจารณาคดีมีความยุติธรรมตามหลักฐานมากขึ้น กฎหมายว่าด้วยการเป็นทาส ทรงออกกฎหมายที่จำกัดลักษณะของผู้ที่อาจถูกขายเป็นทาส ซึ่งเป็นการลดจำนวนทาสลงอย่างค่อยๆเป็นค่อยไป จัดตั้งกองกงสุล ทรงจัดตั้งหน่วยงานขึ้นเพื่อพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เพื่อรับมือกับปัญหาสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ที่ไทยต้องเสียไปตามสนธิสัญญาเบลริง สอง สิทธิและเสรีภาพของราษฎร การร้องทุกข์โดยตรง ทรงกำหนดให้มีธรรมเนียมเสด็จออกรับการร้องทุกข์จากราษฎรด้วยพระองค์เองในวันโกน เพื่อให้ราษฎรสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม และพระมหากษัตริย์ได้โดยตรง การยกเลิกการบังคับ ทรงยกเลิกประเพณีบังคับราษฎรให้ต้องปิดประตูหน้าต่าง และหมอบกราบอยู่กับที่เมื่อมีขบวนเสด็จผ่าน ทำให้ราษฎรมีอิสระมากขึ้น การสวมเสื้อเข้าเฝ้า ทรงโปรดเกล้าให้ข้าราชการสวมเสื้อเวลาเข้าเฝ้า เพื่อปรับเปลี่ยนธรรมเนียมให้ทัดเทียมกับราชสำนักตะวันตก ด้านพระราชพิธีและวรรณกรรม พระองค์ทรงรื้อฟื้นและปรับปรุงพิธีการโบราณหลายอย่าง และทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์อย่างยิ่ง หนึ่ง การปรับปรุงพระราชพิธีและประเพณี พระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่ดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยาร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางด้วย เพื่อแสดงให้เห็นถึงการให้คำมั่นสัญญาต่อประชาชน และให้คำมั่นว่าพระองค์จะทรงรักษาความสุจริตยุติธรรมแก่ทุกฝ่าย การกำหนดวันสำคัญทางศาสนา ทรงกำหนดให้วันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาขึ้น เป็นครั้งแรกในสมัยรัตนโกสินทร์ การใช้ปฏิทิน ทรงประกาศใช้ปฏิทินแบบสุริยคติ ควบคู่กับจันทรคติ ด้านพระราชนิพนธ์ที่สำคัญ รัชกาลที่ สี่ ทรงมีพระราชนิพนธ์จำนวนมาก โดยเฉพาะในด้านศาสนา ประวัติศาสตร์ และการปรับปรุงภาษา ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก ทรงพระราชนิพนธ์ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก เพิ่มเติมในกัณฑ์ต่างๆ เช่น การวนประเวศ กันจุลพล กันมหาพล กันสักกบัน และกันชกษัตริย์ ซึ่งมีความไพเราะและสมบูรณ์ทางวรรณคดีอย่างยิ่ง ประกาศและพระบรมราชาธิบาย ทรงพระราชนิพนธ์ประกาศต่างๆ ประมาณ ห้าร้อย ฉบับ เพื่อชี้แจงเหตุผลในการเปลี่ยนแปลงธรรมเนียม กฎหมาย และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เช่น ประกาศดาวหางปีระกาตีศก เพื่อปัดเป่าความงมงายของราษฎร โครงพระราชทานพร ส่งพระราชนิพนธ์โครงกลอนต่างๆ เพื่อพระราชทานแก่ข้าราชบริพารและพระบรมวงศานุวงศ์ มรดกและความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ไทย พระราชกรณียกิจของพระองค์ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาเอกลักษณ์ของชาติไว้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของประวัติศาสตร์ แต่ยังวางรากฐานสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในรัชกาลต่อมา ผู้บุกเบิกการทูตสมัยใหม่ ทรงเปลี่ยนจากการใช้กำลังเป็นการใช้การทูตและการเจรจาต่อรองกับชาติตะวันตก ทำให้ไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่รอดพ้นจากการเป็นอาณานิคม ผู้ค้นพบจารึกพ่อขุนรามคำแหง ในสมัยทรงผนวด ทรงค้นพบหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงที่สุโขทัย ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์และภาษาไทย ทำให้พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในนักประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญ ผู้กำหนดทิศทางการศึกษา การที่พระองค์สนับสนุนการศึกษาวิทยาการตะวันตกอย่างเปิดกว้าง ถือเป็นการปฏิรูปการศึกษาครั้งแรกของประเทศ ที่เตรียมพร้อมให้ชนชั้นสูงและข้าราชการรับมือกับโลกใหม่ได้